ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผม เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับกับรถบัสสี่คันนี้ครับเฮ้ยรถบัสสามคันแล้วก็รถ ตู้คันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวหน้าสอนนะครับ ดันเขานะครับเขาตรงนี้เขาเรียกเขาภูกระดึงป่ะครับ เนี่ยฮะผ่านไปชุมแพเนี่ยครับ ภูกระดึงไปชุมแพนะครับ เนี่ยฮะ ก็เขาไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณโลสองโลเนี่ยครับเขาตอนขึ้นเขานะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูรถหัวหน้าสอนนะครับเป็นรถ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี Super เสียนะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่แต่ช่วงล่างยังใช้ของ ซุปเปอร์เสียอยู่นะครับ เครื่องนี่เปลี่ยนเป็นหกสูบนะครับ ดับเบิลยู โอ หก อี นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงนะครับเครื่องฮีโน่แล้วก็เกียร์ก็เป็นหก speed ครับ เป็นเกียร์ เอช โอ นะครับแปดรอบสองครับตัวนี้ นี่ฮะยกหน้าครับไม่มีคนลากนะครับ แล้วก็ มีรถตู้ครับอยู่ข้างบนนะฮะ อันนั้นมาดูหัวหน้าสอนดันเขาครับ ของผมขึ้นเกียร์สามสบายครับ ของหัวหน้าสอนก็น่าจะเกียร์สามแล้วครับ ตัวตัวนี้ตัวแรงเลยครับ เอฟ ซี เนี่ย นู่นครับโอ้โหพุ่งเลยพุ่งขึ้นเลยครับ โอ้โห อัดหกล้ออัดหินเต็มกล่องเลย เนี่ยเขาพวกนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับเขาไม่ ได้ชันหรือว่าไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะสาร ก็น่าจะสบายสบายครับไปแล้ว โอ้สบายครับ หายแล้ว <laughs> โอ้เขานี่สบายครับไม่มีปัญหา เนี่ยฮะแรงครับคันนั้นนะ ซุปเปอร์เสียนะครับ ลองเอาไปใส่ดูครับไม่ได้แปลงอะไรเยอะแยะนะครับแท่นเครื่องข้างหน้านะแท่นเดิมนะครับ แล้วก็ แท่นข้างหลังก็ต้องแปลงนะครับเพราะว่าเครื่องสี่สูบนะครับเป็นเครื่อง จับ แท่นเกียร์นะครับไม่ใช่จับหัวหมูเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องหกสูบมันจะจับ ทั้ง หัวหมูเครื่องแล้วก็หัวหมู ท้ายเกียร์นะครับเอ้ยท้ายเครื่องนะครับจับข้างหน้าแล้วก็ท้ายเครื่องนะครับ นี่ฮะ ตัวแรงเลยครับ ชุบ เค เอ็ม ก็ลองหาใครที่เป็นรถดัมนะครับ ลองหาไปใส่ดูครับ เครื่อง ดับเบิลยู โอ หก อี ครับ หก อี หก ดี เครื่องฮีโน่นะครับ ถ้าเป็น หก ดี ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงนะครับ ถ้าเป็น หก อี ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะฮะ ถ้า ใครอยากได้ปั๊มลมก็มีขาย เป็นฝาหน้านะครับ เป็นฝาหน้าแต่ จะเป็นของถอดนอกนะครับ ของไทยนี่ไม่ค่อยมีนะฮะ โอ้มอนี่ก็ ต้องใส่เกียร์สามครับ ถอนเกียร์สามเลย มอสุดท้ายแล้วครับ เนินสุดท้ายแล้ว นี่ครับควันคึบเลยครับ น่าสอนนะครับ เนินนี้ก็เกียร์สามครับถอนเกียร์สามใส่ ใครติดตามบ้างครับรถบัส สามคันนี้นะครับ แล้วก็รถตู้อีกคันหนึ่งนะฮะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ยกขึ้นนะครับ เป็นคลิปเมื่อวานนี้นะฮะ วันนี้ไม่รู้เราจะถึงบ้านกี่โมงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ อยู่ห้าโมงสี่สิบแล้วเพิ่งถึงนี่แหละฮะเขาตรงนี้แหละเราเรียกเขาอะไรไม่รู้ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้หมวด ซูม นะฮะขออภัยด้วยครับผม จะได้ซูมเข้าไปใกล้ผม ก็วางระยะห่างประมาณสามร้อยสี่ร้อยโลเกือบห้าเอ้ยห้า สี่ร้อยเมตรนะฮะ จากรถคันข้างหน้านะ ไม่อยากไปใกล้นะครับ เพราะว่า รถหัวหน้าเนี่ย ถ้าดับมาเนี่ยรถข้างหน้าเนี่ย เอฟ ซี ตัวนี้นะถ้าดับมาเนี่ยได้เข็นนะฮะ <laughs> เพราะว่าไดสตาร์ทพังนะครับเมื่อวานนี้ก็ จอดตรงไหนถ้าดับเนี่ยก็ได้เข็นนะฮะแล้วก็ได้ลากกันนะครับ เอาไปจอดหน้างานก็ได้ลากกันกระตุกกัน มาเนี่ยฮะเนี่ยฮะไม่เหลือไม่ไกลครับเหลือ ชุมแพ สามสิบเจ็ดโลครับ นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ นึกว่าจะถอนนะครับ เอฟ ซี คันนี้ผมมาเอา สิบสองเมตรเนี่ย ได้ใส่เกียร์สองขึ้นนะครับภูตรงนี้ รถบัสสิบสองเมตรนะแต่อันนี้มันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักก็น้ำหนักรวมก็ไม่ถึง ก็น่าจะอยู่ประมาณหกตันนะครับ น้ำหนักตัวรถบัสแล้วก็รถ ตู้นะครับก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย ไปครับผม ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นมากมายครับ <laughs> นึกว่าจะมีช็อตเด็ดอะไรให้ได้ชมนะครับไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อพรุ่งนี้ เราจะไปที่ไหนกันนะฮะหรือว่า จะได้ ขาย สินค้าอันไหนนะครับไปส่งลูกค้านะครับก็คอยติดตามชมนะครับว่ามันจะมีรถคันไหนเข้ามาบ้างนะครับผม ก็ลอง เอ่ยก็ติดตามครับติดตามชมครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ